เอาเดินเดินอย่าจ้องแต่เก้าอี้อย่าจ้องแต่เก้าอี้
เมียอายมาเมียอายมาน้องเอ้ยให้น้องทำตัวเสยใส
ใครไม่ฟ้อน ผู้ใดว่าฟ้อนฟังเด้อผู้ใดว่าฟ้อน
มันน้องบ่เคยหูกันบ่แม่นไอายนั้นบ่แม่นไอายนั้นยานเมียระดับอาเซียอาเฮียนำหน้าสำเนียบ่ยานมากับหอดบ้านสิดึกไม่ข้านก็อา
โอเคครับโอเค
ว่าแล้วอย่าเผลอ
นั่งคนที่ไม่มีที่นั่งนั่งลงในวงกลมนะครับ
ว่าแล้วมึงอย่าเผลอ
ทุก ลุกครับลุกครับต่อไปลุกครับ เอาออกสามเลย
ออกไปเบิดเลยกัน
เอา พร้อมนะครับพร้อมแล้วนะครับดนตรีครับ
เมียอายมาเมียอายมาน้องเอ้ยเมียอายมาเมียอายมาน้องเอ้ยให้น้องทำตัวเสยใสมันน้องบ่เคยหูกันบ่แม่นอายนั้นบ่แม่นอายนั้นยานเมียระดับอาเซียอาเฮียนำหน้าสำเนียบ่ยาน มากับฮอดบ้านสิดึกไม่ค้านก็อา
อ้าวเดินเดินอย่ายืนจ้อง
เมีย
สีเดียวกันอย่าอยู่ติดกันสิ ก็จะแย่งเก้าอี้กันตัว
นั่งลงครับนั่งลงนะครับขอความนั่งลงแป๊บหนึ่งนะครับนั่งลงนะครับเอา คนที่เหลือลุกขึ้นนะครับลุกขึ้นนะครับ
ออกอีกสามนะคะออกอีกสาม ตาสีส้มแม่เจ้าขึ้นเหนียวแน่นแต่สีส้มอ่ะ ยังอยู่สี่คนอยู่
ดนตรีครับ
ผู้สาวท้องฟ้าฮักเมียเขาแผ่นดิน ฮักเมียไอ้ก็ฮักบ่สิ้น ฮักน้องอยู่บินเท่ากับลูกกับเมียฮักน้องอยู่บินเท่ากับลูกกับเมีย
เต้นเต้นเต้น ใครไม่พอใครไม่ ฟ้อนปากเปล่าปากเปล่า
อายสีเมื่อวันนี้สีเมื่อก่อนเด้อ อายสีเมื่อวันนี้สีเมื่อก่อนเด้อคืนนี้ไอ้คงฝันเพ้อละเมอถึง
ทดสอบยังไม่ได้เป่านะครับยังไม่ได้เป่านะครับทดสอบ ทดสอบนะครับยังไม่ได้เป่าลุกครับลุกลุกลุกครับ
ตื่นเต้นครับ
มาต้องตื่นเต้นนะครับ ยังไม่ได้เป่ากรรมการยังไม่ได้เป่านะครับทดสอบทดสอบเอาต่อครับต่อครับ
เมียอายมาเมียอายมาน้องเอ้ยอย่าไปไกล
มันเกิดไวมากนะคะนี่คือผู้แสดงที่เป็นตัวจริงนะคะไม่ใช่ผู้แสดงแทนนะคะเหตุการณ์มันเกิดไวมากเลย
จัดเก้าอี้ครับจัดเก้าอี้ครับ
ตรวจเช็คดูสิคะสีไหนยังเหลือเยอะอยู่ โอ้ยสีส้มอีกแล้ว ผัวกับเมียเนี่ยว่าต้องเล่นน้ำกันเลยว่าเนี่ยฮะ ว่าได้บ่
พร้อมครับ พร้อมครับดนตรีมา
สีเมื่อวันนี้สีเมื่อก่อนเด้อ อายสีเมื่อวันนี้สีเมื่อก่อนเด้อคืนนี้ไอ้คงฝันเพ้อละเมอถึงน้องแน่นอนบ่อยากจากจอตัวแม่งามงอนดอกนาแต่ต้องจำใจจากฟ้าเพราะพันละยามา
น้องเค้กนี่น้องแอล
แสนละกำเดินเมียมานำน้องเอ้
แม่ติ๊กแม่ติ๊กแม่ติ๊กย่างแม่ติ๊ก
ย
เอาออกแค่สี่ตัวนี้เก้าอี้น่ะ
เก้าอี้หลายคน
โอเคครับ
บ่แล้วเป็นเด้
มันมาแล้วไง
ขออีก3ครับ
เดี๋ยวง่ายเดี๋ยว
เจ้าหน้าที่นะครับจัดเก้าอี้ด้วยนะครับให้เป็นวงกลมนะครับให้เป็นวงกลมนะครับ
ป้าท่านร้องมีข้อบาดสีส้มก็เหนียวแน่นแท้ โอ้ย
ขอเสียงสีส้มหน่อยครับ ดนตรีครับดนตรี
ฮักเมียไอ้ก็ฮักบ่สิ้น ฮักน้องอยู่บินเท่ากับลูก เมียหากน้องอยู่กินเท่ากับลูกกับเมีย ไอ้สีเมื่อวันนี้สีเมื่อก่อนเด้อ
ลุกครับลุกครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ เอาห่างกันหน่อยครับเก้าอี้ห่างๆนะครับเก้าอี้ห่างๆนะครับผม ดนตรีครับดนตรีครับอาจารย์นักดนตรี
จนยืนเซยเมียเสนอมาสีผู้ใส่ตกกระใจเมียน้ำหอดหันละจากนั้นละเมื่อเฮาต้องเสื้อความลูกความเมียอย่างเฮาเสียนางมนสีเมื่อวันนี้โอกาสนี้บัดหน้าสิมาน้องไม่ใหญ่ใจน้องลาสิมาแท้แน่นอน ต้องจอมจำใจจากลาหักผู้สาวเท่าฟ้าหักเมียเท่า
คือบ่ฟ้าว
เอาลุกครับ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 เอาอีก3นะครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ จัดเก้าอี้ครับจัดเก้าอี้ครับ อาจารย์นักดนตรีครับ พร้อมครับเริ่มครับ
หักน้องอยู่กินเท่ากับลูกกับเมีย ไอ้สีเมื่อวันนี้สีเมื่อก่อนเด้อไอ้สีเมื่อวันนี้สีเมื่อก่อนเด้อคืนนี้ไอ้คงฝันเพ้อละเมื่อถึงน้องแน่นอนบ่อยากจากจอนโอเมงามงอนดอกนาไอ้ต้องจำใจจากบ้าเพราะกำลังอย่ามานำสุดแสน
ลุกครับลุกครับ นะครับเอาออก เอา ผู้แพ้เรียนเชิญนะครับ ด้านนอกนะครับ เหลือคนที่อยู่นะครับ สี่ท่านใช่ไหมครับ
อันนั่งตากแดดยังโดนแท้คือบ่เว้าแต่โดนๆค่ะ
บอกถ้าโดนๆก็บ่ให้เขาโฮม
เนี่ย ข่อยสิตาย ข่อยสิตาย ระวังสิว่าเป็นบอก มันจะมาให้นั่งตากแดดก็ตาย
เอานักกีฬานะครับ เหลือหกท่านนะครับผม